ตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณคือใคร ตัวเองในแบบที่ดีที่สุด แต่ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนี้นะคะ ซูซี่ขอมาเรียบเรียงเพื่อจะสรุปสิ่งที่คุณจะต้องทำ จะต้องเล่นในแต่ละวันกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะปั่นสนามพลังงานของตัวเองกัน ถ้าคุณทำเชื่อมโยงเช้าและ ก่อนเข้านอนพร้อมสมาธิแห่งความอุดมสมบูรณ์มาตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้สนามพลังงานของคุณก็คงเริ่มเปลี่ยนแปลงและเริ่มมีโมเมนตัมแล้ว พลังงานของคุณจะมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าพลังงานในการสร้างสิ่งต่างๆของคุณจะมากขึ้นด้วย ทำให้คุณ สร้างได้เร็วและง่ายขึ้น สิ่งที่คุณต้องเล่นให้เป็นนิสัยใหม่ ก็คือหลังตื่นนอนทำเชื่อมโยง คุณอาจเข้าเชื่อมโยงผ่านเทปหรือเข้าเองโดยไม่ใช่เทปก็ไม่ใช้เทปก็ได้นะคะ แค่หลับตาหายใจให้ลึกและช้ากว่าปกติ วางมือที่หน้าอก แล้วรู้สึกถึงความรักที่มีให้ใครบางคน และรู้สึกขอบคุณคนคนนั้น บางคนหรือเหตุการณ์บางเหตุการณ์อยู่กับความรู้สึกนั้นสักครู่แล้วค่อยๆเอามือออกจากหน้าอก ยังคงหลับตาอยู่แล้วสั่งลูกบอลพลังงาน คุณต้องการให้สิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง สั่งทีละเรื่องนะคะ แล้วในระหว่างวันคุณค่อยสั่งเรื่องอื่นๆต่อไปอีก พอสั่งเสร็จแล้วให้คุณส่งความรู้สึกขอบคุณให้กับสิ่งที่คุณสั่ง ประหนึ่งว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว พร้อมๆกับเห็นภาพสิ่งที่ต้องการกำลังเกิดขึ้นอย่างมีความสุข แล้วค่อยออกไปเริ่มต้นเช้าวันใหม่ของคุณ แต่ถ้าคุณไม่รีบ คุณก็อาจจะแกว่งสร้อยอีกสักหนึ่งนาที เพื่อเป็นการพิสูจน์และยืนยันกับตัวเองว่าคุณมีอำนาจควบคุมสิ่งที่จะสั่งให้เกิด ให้เกิดขึ้น สั่งให้อะไรเกิดขึ้นก็ได้ และเพราะคุณสั่งให้สร้อยแกว่งได้ คุณก็สั่งให้ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้เช่นกัน แล้วในระหว่างวันก็ให้คุณเล่นกับแบบฝึกหัดของแต่ละวันด้วยความสนุก ตั้งตารอดูว่าเมื่อคุณเล่นกับจิตใจของตัวเองอย่างตั้งใจแล้ว สิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง เมื่อมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ให้คุณทำท่าทางแห่งชัยชนะของตัวเอง พร้อมบอกตัวเองว่า นี่แหละ คือการสร้างของฉัน นี่คือความสำเร็จของฉัน ขอบคุณนะ สิ่งดีๆนี้ได้เกิดขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกกังวล กลัว ลังเลสงสัย หรือเครียด ให้คุณหยิบสร้อยขึ้นมาแกว่ง เพื่อที่จะบอกตัวเองซ้ำๆว่าอำนาจอยู่ในมือคุณ และคุณเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นได้เสมอ พอจบวันให้คุณทำเชื่อมโยงก่อนนอน ส่งความรู้สึกขอบคุณให้กับสิ่งดีๆมากมาย ที่ได้เกิดขึ้นในวันนี้ แล้วเข้านอนพร้อมสมาธิแห่งความอุดมสมบูรณ์ โอเคค่ะ กลับมาที่ของเล่นในวันนี้ คือตัวคุณ ตัวคุณเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด คุณคือใคร วันนี้ให้เริ่มถามตัวเองว่า ตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณเป็นคนยังไง ให้คุณใช้จินตนาการกับทุกมิติของชีวิตตัวเองนะคะ ใครคือคนที่คุณต้องการ จะเป็นในแบบที่ดีที่สุดของคุณเป็นยังไง เริ่มตั้งแต่ลูกที่ดีที่สุดในแบบของคุณเป็นยังไง พี่น้องในแบบที่ดีที่สุดของคุณเป็นยังไง พ่อแม่ เพื่อน ลูกค้า เจ้านาย หุ้นส่วน คนรัก สามี หรือภรรยาที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นของคุณเป็นยังไง คนข้างบ้านในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณเป็นยังไง ลองเอาใจไปเห็นตัวเองในทุกๆมิติดูว่า แต่ละบทบาทที่คุณเป็นอย่างดีที่สุด คุณจะเป็นอย่างไร พอคุณเริ่มเห็นภาพคร่าวๆแล้ว ให้คุณลองเป็นคนในบทบาทนั้นดูว่า คุณรู้สึกยังไงที่กำลังเป็นตัวตนที่ดีที่สุดของตัวเอง เล่นในใจด้วยการเห็นภาพก่อน แล้วใช้ความรู้สึกเป็นตัวนำ แล้วเริ่มแสดงออกบนพื้นฐานของความรู้สึกนั้นดูนะคะ คุณจะแปลกใจที่ตัวเองเป็นได้มากกว่าที่คุณคาดคิดเอาไว้หลายเท่า ซึ่งนั่นจะทำให้คุณรู้สึกดีมากๆกับตัวเอง คุณจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง และสิ่งดีๆอื่นๆจะตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เล่นให้สนุกนะคะ